สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของแนนนะคะ ช่องของแนน Mantanee Nancy ค่ะ วันนี้แนนจะพาทุกคนไปบุกแหล่ง schopping กันนะคะ ซึ่งเป็น outlet อยู่ที่เมือง Metzingen ซึ่งไม่ไกลจากสตุตการ์ดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะ เรามาที่เวอร์ซัสดิฉันก็ลองแว่นอยู่ เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลย นี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็เนี่ยคู่นี้นา request ไปนะคะ
สวย
สวยนะคะ
แต่คู่นี้ไม่สวยมาก
นี่นะคะ ดูป้ายค่ะ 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 ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ ลดแล้วลดอีก คือลดจากราคา outlet แล้วก็มาลดอีกนะคะ ที่ เอส เอ เอามาให้แต่ว่า
นี่
มันสูงมากอะสูง
แต่ของไอ้หลุยนั่นสวยกว่าไหม
หรือสวยกว่าอันนี้มันมันมันจะเจ็บตรงนี้ค่ะ มันสูงแต่จริงๆอยากได้คู่นี้นะคะ แต่ว่าคู่นี้ไม่มีสีเหลืองเออ ถูกมากค่ะร้อยแปดสิบยูโร สวยงามมากค่ะ งามค่ะบอกว่าเสื้อยืดถูกมากนะคะทุกคนร้อยสี่สิบยูโรเองอะเออ แต่มันก็เป็นแนวเดียวกับที่นามีไปแล้วนะคะนั่นก็ไม่ได้ซื้อไปนะ นี่นะคะนั่นก็แบบมาหานะ แว่นตา คือยังไม่ได้ถูกใจนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูร้านอื่นแล้วไม่สวยอาจจะกลับมาเอาแว่นตาอันนี้นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ายูโรค่ะ จากสามร้อยกว่านะคะ ก็ราคาดีนะ
ค่ะร้านที่สามนะคะ Fendi เราก็ไม่สมควรจะซื้อทุกร้านนะคะ แต่เราก็ไม่ได้มีข้อห้ามจ้ะ
ก็ลองกระเป๋าของ Fendi จะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะ บรรยากาศนี่จ้า ตอนนี้คือเราเข้าไปแค่หกร้านหรือเจ็ดร้านนะ แต่ว่าเวลามันก็แบบ เดินไวมากอะเราซื้อของกัน อันนี้ก็เลยตามนะคะ อันนี้ไม่ใช่ขาดิฉันนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปที่ Dolce Gabbana แล้วก็กุชชี่นะคะ แต่กุชชี่เนี่ยคนจะเยอะมาก ถ้าคนเยอะเราก็ไม่ไปนะคะ ก็คือจะกลับเลย แล้วเดี๋ยวนั้นจะไป unboxing ให้ดูที่บ้านนะคะ ว่าแนนได้อะไรนะคะได้อะไรมาบ้างคะ
อะไรมาบ้าง
ก็กรุบกริบนะคะ
อืมกรุบกริบกรุบกริบ
กรุบกริบค่ะ กรุบกริบ วันนี้วันจันทร์ค่ะฤกษ์งามยามดีนะแก เออ เอาสิ เอาสิ
เอาสิ
โอเคนะคะ
ได้ทุกร้านเลย
เดี๋ยวไปเจอกันที่ Dolce Gabbana นะคะนันต้องกลับไปเอาของที่ Burberry แป๊บหนึ่งค่ะ อยู่ที่ Dolce Gabbana นะคะชุดนี้สวย
แต่ว่ามันตัวใหญ่
แต่ชุดนี้ใหญ่มาก แต่ชุดนี้สวยมาก ดูความกระดุมของนางนะคะ นี่จ้ะ เท่าไหร่เอ่ยชุดนี้ เฮ้ยดูกระเป๋านางสิเก๋มากอ่ะ เดี๋ยวมาดูราคานะคะทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยูโรนะคะ จาก สองพันสามร้อยห้าสิบ โอ้โห กระเป๋าแบบ เก๋มาก ความแว่นตานะคะ ถ้าอยากเยอะ พี่จัดให้ค่ะ Dolce Gabbana นะจ๊ะ โอ้โห ดูนะดิฉันก็ใส่เสื้อยืดนะคะทุกคนเขานะคะ ก็จะมีให้มาเป็นถุงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาชุดว่ายน้ำของ Dolce Gabbana เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่แพงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยจะได้มาไหมนะคะ นี่นะคะรองเท้าเออ สองร้อยเจ็ดสิบ ห้องลองของ Dolce Gabbana นะ คือจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะ ห้องลองร้านเนี้ยดิฉันชอบมากที่สุด เพราะว่า มันสีสันมันเออ เดี๋ยวฉันจะลองบิกินี่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ลองให้ดูนะ เดี๋ยวทุกคนจะตกใจค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปลองบิกินี่ก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้แดดออกมาก ก็มีร้าน Moschino มี Jimmy Choo มีหลาย ๆ แบรนด์นะคะ แต่ว่าเราคงไม่ได้เข้าไปทุกร้าน เพราะว่าถ้าเข้าทุกร้านก็หมดทุกร้านอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปดูที่กุชชี่นะคะ แล้วก็คิดว่าก็จะกลับกันแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะกุชชี่ก็คือแบบว่าคนเยอะมาก ดิฉันก็ไม่สู้นะคะ เห็นปะคะ เนี่ยกุชชี่คนเยอะมากนะคะทำให้เราตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปกุชชี่นะคะ เพราะว่ามาในตอนแรกนะแต่ตอนนี้ก็มาดูเสื้อผ้าค่ะ นี่นะคะ Tory Burch งานน้องฟ้าร่มมุ้งมิงก็มีนะคะ นี่ค่ะ Tory Burch นะคะ ไม่ค่อยมีของเยอะนะวันนี้นะคะ ก็คือเป็นช่วงของการเก็บสัมภาระค่ะ ดูนะคะว่าซื้ออะไรมาบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไป unboxing นะสองช็อปที่ไม่ได้ไปคือกุชชี่กับ Prada นะพี่เอ๋นะ แต่ก็แต่แค่นี้ก็เจ็บตัวพอแล้วแหละ นี่นะคะ เราก็ได้อันนี้มานะทุกคน คือน้ำกำไลของ Fendi นะคะ ซึ่งมาใน packaging ที่สวยงามมากๆ เหมือนกับซื้อออกมาจากช็อปใหญ่นะคะ มีกล่องมีถุงผ้านี่นะคะ ก็ราคาถูกมากค่ะทุกคนถุงหนึ่งกิโลนะคะ ในราคาน่าจะ สิบเจ็ด ยูโรหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วนี่ค่ะก็คือช็อกโกแลต อยากจะบอกว่าช็อกโกแลตที่ที่ outlet นะคะถูกมากค่ะ นี่นะคะ เราซื้อช็อกโกแลตมาแบบ ยิ่งใหญ่มากค่ะทุกคน นี่นะคะ ช็อกโกแลตของเราค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันที่ชิ้นต่อไปนะคะทุกคนกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง การห่อมาให้ก็คือใส่ถุงนะคะ แต่ไม่ได้มีห่อผ้าเหมือนกับที่เอ่อห่อกระดาษเอ่อเหมือนกระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้ของเหมือนกับที่ใน store ใหญ่นะคะ แต่ก็ ไม่ได้ซีเรียสนะ เพราะว่าการใช้งานก็เหมือนเหมือนกันก็คือเสื้อเชิ้ตธรรมดาทั่วไปนี่ค่ะ
ค่ะแล้ว
ก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่ได้มานะคะ จาก Burberry ค่ะ ในราคาอยู่ที่ เอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ายูโรนะคะ ทุกคนราคาคือดีนะ เออ นั่นแหละ นี่นะคะ Burberry
อีกหนึ่งชุดที่แนนได้มานะคะ อันนี้เป็นชุดของ sandro นะคะ แนนจะเอาไปใส่ที่ประเทศกรีซนะคะ ถ้าดูนี้อาจจะดูแบบไม่ชัดนะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แนนชอบแบบผ้าสไตล์เนี้ย ติดเข็มขัดมาด้วยนะคะ ตอนนี้แนนอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่แถวแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เพราะว่าต้องกลับมาทำงาน โอเคค่ะ ไปต่อกันที่ชุดที่สองของ sandro นี้เป็นชุดที่สองนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะ เรียบร้อยมากๆค่ะ แล้วเขาก็จะมี detail ที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งโดยผ้าของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผ้าของ Versace หรือว่า Balmain นะคะ ซึ่งแนนเคยไปลองแล้วของ Balmain แต่ว่ามันแพงเกินไปแล้วแนนก็แบบแบบไม่ค่อยกล้าซื้อ เพราะว่าถ้าเสื้อผ้าใส่ซ้ำๆกันแล้วมันก็แบบใช่ไหม ถ้าเราซื้อมาแพงมันก็ต้องแบบมีการใส่ซ้ำนิดนึง แต่ในส่วนของชุดนี้นะคะ เนื้อผ้าแบบเออไม่เห็นเนาะ เนื้อผ้าแบบดีมากนะคะทุกคน ซึ่งในราคาที่ร้านนะคะ อยู่ที่คือแนนแกะป้ายไปแล้วเนาะ ในราคาที่ร้านนั้นน่าจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ยูโรหรืออะไรนะคะ แต่ว่าแนนซื้อในราคา Outlet นะคะ ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยูโรค่ะ ซึ่งแนนชอบมากๆค่ะ เดี๋ยวอย่างเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแนนจะขึ้นรูปไปให้ชุดนี้แนนซื้อเหมือนกันกับพี่เอนะคะ เดี๋ยวแนนได้ขออนุญาตรูปพี่เอหนึ่งรูปเอามาแปะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเอ่อตอนที่ใส่ออกมาแล้วชุดเขาจะสวยขนาดไหน
ทุกคนนั่นก็คือรีวิวของการไป schopping ที่ Outlet ในประเทศเยอรมนีนะคะ ที่เมือง Metzingen ที่อยู่ใกล้ๆกับสตุตการ์ดนะคะ ซึ่งถ้าขับรถจากมิวนิกเนี่ยก็ประมาณเกือบๆสองชั่วโมงนะคะ ที่จะมาที่นี่ แต่ถือว่าคุ้มค่านะคะ ราคาก็ถือว่าดี ถ้าเปรียบเทียบกับการที่แนนเคยไปที่ Outlet มาปกติแนนชอบไปที่ฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนะคะ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้งบน้อยนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ไปที่ฟลอเรนซ์เท่าไหร่ก็คือไม่ได้ไปมาสองปี น่าจะสามปีแล้วค่ะ เลยมาที่ Metzingen เพราะว่ามันใกล้บ้าน แต่ก็ถือว่าดีค่ะ ก็คือถ้าใครที่อยู่ประเทศเยอรมนีหรือว่าในอนาคตที่โควิดหายไปแล้วนะคะ แล้วก็มาเที่ยวมิวนิกนะ จะเป็นหนึ่งวันเลยค่ะ ที่จะไป schopping ที่เอ่อที่ outlet ที่นี่ถือว่าคุ้มค่านะคะ ถามว่าที่ใกล้ๆกับมิวนิกที่อยู่ที่อิงโกชตัดก็มีนะคะ แต่นั้นไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะว่ามันเล็กเกินไปแบรนด์อะไรเงี้ยมีให้เลือกน้อยเกินไปค่ะ ยังไงแนนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันมาในคลิปนี้แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนไปแล้วขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ